แล้ว ไม่โฟกัสเลย สวัสดีครับวันนี้มาชมนะครับ เสมานะครับเสมาพัดแสนล้าน99นะครับหลวงพ่อพัดนะครับบุญญกาโมนะพี่นะ ต้นตำรับนะครับหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เป็นนั่งพานนกยุงนะพี่นะนั่งพานนกยุงนะครับ ลายนกยุงนะพี่นะ จะมี2บล็อกนะครับมีบล็อกธรรมดากับบล็อกแตกนะพี่นะมีบล็อกธรรมดากับบล็อกแตกนะครับ นี่เนื้อนวะนะพี่นะเนื้อนวะบล็อกแตกนะครับ เนื้อนวะบล็อกแตกนะพี่นะ แตกประมาณ 3,000 องค์นะครับแตกประมาณ 3,000 องค์นะพี่นะ อันนี้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะพี่นะเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับลงยาธงชาตินะครับลงยาหลังนะพี่นะหมายเลข8นะพี่นะ นี่เอามาโชว์นะพี่นะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะพี่นะ ให้มันไม่ชัด เป็นเสมานกยุงนะพี่นะ กล่องจะเป็นแบบนี้นะพี่นะกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับเสมานะครับพยัคฆ์แสนล้านนะพี่นะเฮ้ยเสมาพัดแสนล้าน99นะพี่นะ ตัวนี้ตัวแถมยกลังนะพี่นะตัวแถมยกลังสวยๆเลยนะพี่นะ ราคายังเบานะพี่นะใครสนใจนะครับทักข้อความผมมานะพี่นะ ใครได้ชมคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกตำหนิดูบล็อกแตกนะพี่นะ จะดูตำหนิบล็อกแตกนะครับจัดสร้างประมาณมันแตกประมาณ 3,000 องค์นะพี่นะ 3,000 องค์นะครับ ทำเป็นตารางมาแล้วนะพี่นะทำเป็นตารางมาแล้วนะครับ ใครเห็นคลิปนี้นะครับหรือว่าสนใจนะพี่นะ ทักข้อความผมมานะพี่นะ Facebook ตามนี้เลยนะครับศูนย์จองพระใหม่นะครับสุจินอยู่บำรุงนะครับเปิดตามนี้นะพี่นะ ขอฝากไว้แค่นี้นะพี่นะถ้าใครได้เข้ามารับชมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะพี่นะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ